บูชาแด่คุณครู บูชาแด่คุณครู เรียนดู สอนจิตมา มา ดวงดอกไม้ มา ดา ดวงดอกไม้ มา
อันนี้คือเอาอันนึงลูกอ่ะ
ต้องความ
อ่ะโชว์ป๊าป๊าให้โชว์ป๊าป๊าดู
ด้วย
ดูดีๆอย่าให้หกนะลูกนะ
ด้วยจิตอันน้อมน้อมความไว้คุณ ผู้มีบุญ มา
Put the money in there darling. อ๋อ seven minutes.
ดวงดอกไม้
อ่ะ I mean let me do for you first.
ตั้งไว้ เพื่อบูชา ตั้งไว้ เพื่อบูชา แสงเทียนทองสองพันปี ที่พ่อ บวช
Put the money in the box there.
ได้
Just play what you want. Get อัน
สิ้นสุดลงแล้วนะ สุดเจ้ายัง
มื้อนี้วันออกพรรษาค่ะ ก็เลยพามาเบิง พาอันนี้มาทำบุญค่ะ เพราะว่าตอนเช้าบ่ได้มาเลยค่ะ เพราะว่าพาอันนี้ไปโรงเรียนค่ายากลูกตอนเช้าก็เลยมาตอนแลงเอาค่ะ โอเค let me go in there over there. Yeah, take my yeah go there go there. ไปลูกไป คุณนะคะเขาเจ้าก็เริ่มสวดมนต์กันแล้วค่ะ
นะโม พุทธโล วะโล สังโฆ มะ
คัมภ
ลาโนจา
ลั ง เอ็นเจนตังรัตนันตยัง เอ็นตั
สา
สา นุ
นุภาเวนะ
ภา เว นะ
อยากตีเอวกองเองเมื่อนั้นละค่ะอยาก
สั มภ
อยากตีของเองเมื่อนั้นละค่ะหูจักสามครั้งนะลูก
พุทธา ปา
อีกสองครั้ง
ภวะ
อีกครั้งหนึ่ง
อันตร
โอเคพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เอามามาวางไว้
จะนา
จะ นา
สันตุ
สันตุ สัมภาโสเท
สามครั้งพอนะลูก
ภวั
สามครั้งก็พอ
นตุ โน กา
โอเค
เอาดังๆโลดหลวงพ่อจอ ตามแดนโลกกระธาตุได้ยินเบิดมื้อนี้
ระฆังตีระฆังตรงนั้นลูก
โย โต ภะคะวา อะระหังสัม มา
Careful darling เอา put in
สัม
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทธังฆัง
โอเคไปทำลูกไป ไปเคาะระฆังไปลูกไป เคาะจะได้พ่อไอ
สุข ตปันนาการาภูเตปฏิกานาโต อัมหากังเดคารตาหิตายสุขายะ
โอเคปะปะ
อะระหังสัมมา
เอามาเก็บไว้ที่เดิมนะลูก
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
โอเคปะ Go play in here.
ส วากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามาสา
Darling, you can put uh hold it one for me first, okay?
สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต
Okay, first.
สาว
Wait.
กสังโฆ สังฆังนามามิ
Wait, uh, maybe I can uh in here as well.
อันนมยังพุท ธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะการังกโรมาเต ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆ ปะนาภะคะวันตังเอ วัง กัลยาโน กิติสันโตอาภุกโต เอ เตปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เย จันจารณะสัมปันโนสุขโต โรกวิโน อนุตตโร ปุริสธัมมสาร ทาเนว
อันนี้มาลูกมา
มนุ สา นังพุ
เนาะ
ทโธ ภะคะวะ
อะไรอยู่วะ
ติอันนมายังพุทธาภิกิติงกโร
อ๋ออันนี้จุดตรงนั้นเหรอลูก ฮะ
มาเต ระหันตวรตาเดกุณาดิโยโต
อันนี้ไปไหว้ตรงนั้นก็ได้นะลูกไป อันนี้ไปเสียตรงนู้นก็ได้แล้ว
วันเท ติโยสุชนะตังกามรังวัตุโร วันนามหังกามรณะจิรสากิเนตัง วันโตโยสามปาเนนังสารณะเกมามุตตมัง ปันธมา
แต่ take อันนี้ over there darling
นุส ตินา
อันนี้เอาไปวางไว้ตรงนู้นก็ได้ลูกไปลูกไปวางไว้ตรงนู้น
นังวะ ตามิตังติเลนัง วั
อันนี้ระวังมือตัวเองนะลูกแต่ตัวเองตัวเองระวังโดนนะตัวเอง
นาสา ส มิทาโตวะ พุทโธมิสามิกิสโร พุทโธ โต กันต
อันนี้มาเสียบตรงนี้ลูกมาเสียบตรงนี้
นา ตา จา วิราดังจาหิตัสเม
ลงเสียบลง
วันนาตาหานิยาเด
เอาดอกไม้ไปถวายตรงนู้นลูกไป
มิ สา ริรันยีวิต
ถวายตรงนู้นัไป
งกิรัง วันดานโนห
ดาเลนั
งจาริสามิ
ไปวางไว้ตรงนี้เลยไปลูกไป
วันนันเท
วางไว้เลยวางไว้ลง
ว สุโกนทิตัง
วางไว้
นาติเม
เอาสาธุก่อนสาธุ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 
สาร นังอัญญัง
โอเค
พุทโธ
You want to do darling?
เม สาร
Get put uh,
นั งวรัง
nothing in there first and then get the flower in here. Okay.
จ
You you
วัน เต
you get can do what you can, okay?
วั
Not
นเอยังตาตุสาสเน
to bend.
พุทธา เมวันนามาเนนะ
ครับครับลูก
ยังบุญญังปะทุตังอินัง
อันนี้เงียบๆก่อนนะลูก
สาเม ปิอันตรายาเม มาเหตุงตัสสันเตตัสสะ กายเยนะวาจายวาเจตัส
นาเล้ง นาเล้ง
สวา
That one you have to do like that.
พุทเทกุกมังภะคะตังมายายา
Yeah. Right.
ตัวตัวปฏิคานาตัวชยันตัง กาลันตะเรสังวาริตุวาวุเต
เดี๋ยวปะ
ขันธมยังธมาโนสตินยังกโรมาเต
อะไรนะลูก ปะ
เลโก เอหิปติปุณโย ปะกะปริยันติวิโมกะเวโล ธัมโม ปุโรกปัตนาตตถาริดาริ วันทามหังธรรมรังวรรามเมตา ธัมโมโยสัพพปานินะสารนังเยมมุตตมัง พุทธิยานุสตินานะวันทามิตังติเรนะ ธรรมาสาหาตมิราโตวะ
ทำให้เสร็จด้วยลูกทำให้เสร็จ
ธัมโม เมตามิปิส
ทำให้เสร็จ ทำแบบไม่พาทำมาไหนอะ
โร ธัมโมโลกันตดาตาจา ตาจาหิตาสเม ธรรมาตา
เอาไหว้พระสาธุ
ยาเน ธัมมังเมวันตมาเนนะ ยัง อินา สาเพปิอันตรายาเม มาเหตุงตัสเตตัสสะ กายนะวาจายาวเจตัสสะวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายา ธัมโมวติกานาตุอัจจยันตา จัตตาริปุริสายุคานิอันตปุริสบุคลา เอ สะภะคะ วะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทังกิเนยโยอัญชลิกรณิโย ยะจิตโต วันทามหังสมาริยะนาคนังสุสุตัง
Over the other side, they're chanting really loud over speakers. Uh, this is actually in the soundtrack of the video. It's not added. It's uh, so loud.
ติยานุสตันสนาตาจา ตาจาอิตัสมิ สังฆาสหังยาเดมิ สาริลันติวิตังมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทัง ตามเมปิอันตรายา
Over the other side, they're chanting really loud over speakers. Uh, this is actually in the soundtrack of the video. It's not added. It's uh, so loud.